ก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง พามาเบิ่งกระติบข้าว ทางด้านนี้ลายสองยืน ม้วนแล้วเรียบร้อย บัดนี้สิมาสานทางด้านนี้บัดนี้ ด้านนี้สิเป็นลายอำเวียน ลายอำเวียนก็ยกสองเส้น ข้ามสาม ยกสองข้ามสาม พี่น้อง สานง่ายๆ สานทางนี้เพื่อพับเข้าทางใน เอาไว้ทางในเนี่ย ทางด้าน คันเฮาสิมาสานลายสองยืนจั่งซี้ มันใช้เวลาโดน มันใช้เวลาโดน เพราะว่าลายมันลายน้อย ละสานละเอียด ช้า มาสานแบบนี้มันสิแล้วไว สานเพื่อพับเข้าข้างใน ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ไปซี้ล่ะพี่น้อง ตอกมันมักสิซ้อนกัน เฮาก็ต้องคี่ออก ตอกมันเส้นน้อยมันมักสิซ้อนกัน เฮาต้องคี่ออก เวลาจับก็จับง่ายๆ จั่งซี้ล่ะ มันเป็นคู่เป็นคู่กันอยู่แล้ว ตอกมันคู่กัน บ่ต้องแยกลายอันนี้นะ คันลายสองยืนต้องแยก ต้องแยกออก คี่ออกจากกัน ดึงหลังไว้เส้นหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ยกขึ้นมาหมด ปล่อยลงไปเลย ยกขึ้นมาสองเส้น ทั้งลุ่ม แล้วก็ปล่อยลงไปสองเส้น มันสิเป็นคู่กันพอดี ทางลุ่มมันสิมีอยู่ห้าเส้น ห้าเส้น เฮาก็ยกขึ้นมาสอง ตอนเฮาสิเริ่มสานทีแรกนี่ เฮาก็ข้ามสามนี่ เฮาก็จับเอาเส้นที่สี่ที่ห้ายกขึ้น ตอนเฮาสิเริ่มสานทีแรก ให้จ่งไว้สามเส้นนี่ว่าซั่นเถาะ ประมาณนี้ ตอกมันมักสิซ้อนกัน มันตอกมันซ้อนกัน เฮาก็คี่เอาเส้นที่สี่ที่ห้าขึ้นมา จ่งเส้นที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามไว้ หน้านี้มันฮ้อน มันฮ้อนตอกก็สิแห้ง ตอกแห้งเร็วแล้วก็กรอบ กรอบไว คันรู้สึกว่ามันอันนั้นก็ รู้สึกว่าตอกมันสิหักสิหยังก็ พี่น้องก็ใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำเพื่อบ่ให้ตอกหัก ใส่ก็อย่าใส่หลาย ใส่เฉพาะความจำเป็นเท่านั้น ฉีดเอา ซื้อขวดสเปรย์ฉีดนี่แหละมาใส่ มาใส่น้ำเพื่อฉีด มันบ่คือยามหนาว ยามฝนหั่นมันสิบ่แห้งเร็วปานนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นยามฮ้อน มันฮ้อนอบอ้าว ไม้ตอกมันก็มักสิผ่อย โดยเฉพาะไม้ตอกที่เฮา อันนี้เฮาได้จักไว้ได้เป็นปีละ ปีกว่าละ ปีกว่าเฮาก็จั่งหามาขูด ขูดไว้แล้วก็เพื่อสิมาสานกระติบข้าวต่อไป สานด้านนั้นสุด เฮาก็มาสานด้านนี้ กลับคืนไปคืนมา จนกว่ามันสิได้ตามที่เฮา ต้องการพุ้นล่ะ ว่าเฮาสิเอาขึ้นน้อยขึ้นหลายขนาดใด สานกลับไปกลับมาซี้ล่ะพี่น้อง บ่ยากดอกลายนี่ เพราะว่ามันลายที่เฮาบ่ได้เอาออกนอก เฮาบ่ได้เน้น คันเฮาสิไปสานลายสองเบิดเด้อ สองยืนเบิดหั่นก็ มันก็ช้า ลายสองยืนมันสิสานช้ากว่าลายนี้ ลายนี้สานไวกว่า พับเข้าทางในมันดอก ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกไปถ่ายเอาหมู่พ่อตู้หมาย หมู่พ่อตู้ไพวัน พ่อตู้เวียน เพราะว่าอยู่บ้านผู้เดียว <laughs> อยู่บ้านผู้เดียว บ่มีผู้อยู่บ้านก็เลยได้อยู่บ้านผู้เดียว เพราะว่าครอบครัวไปเที่ยวเบิด อยู่บ้านผู้เดียวก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ออกไป แสงก็อยากย้อนจักหน่อย เอาตั้งแต่งานจักสานให้พี่น้องเบิ่ง บางเทื่อบางเอฟซีบางคนก็อาจสิรู้สึกว่าเบื่อหน่าย <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้สิไปเอาหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง เอฟซีผู้ใดอยากเบิ่งแนวใดก็ลองคอมเมนต์แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้เฮาทำคลิปประมาณใด แบบใด แต่ว่าผู้ทำคลิปนี่ก็บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดคลิปอิหยัง นอกจากเฮ็ดจักสานให้พี่น้องเบิ่งกัน อ้าว ก็สิพยายามหาคลิปอื่นๆ สอดแทรกมาอยู่ดอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมคอมเมนต์เว้าจากัน แนะนำว่าสิอยากให้เฮ็ดคลิปประเภทใด <laughs> อยากให้นำเสนอแนวใด หรือมีเรื่องอยากคุยอยากเว้าอิหยังกันก็ลองเข้ามาเว้าจาคุยกันได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ